สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกล้วยALL วันนี้พวกเราได้หยิบหนังเรื่องหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า The Odd Family Zombie on Sale มาให้ทุกๆคนนั้นได้ฟังกันครับ โดยเรื่องทั้งหมดเริ่มต้นที่เกิดผลข้างเคียงแปลกๆ จากยารักษาโรคเบาหวาน ที่เพิ่งเริ่มทดลองใช้ได้เพียงแค่ 1 เดือน และทางบริษัทนั้นได้ถูกอัยการฟ้องข้อหาทดลองใช้กับมนุษย์แบบผิดกฎหมาย โดยบริษัทแห่งนี้นั้นได้ชักชวนคนเร่ร่อนมาเป็นผู้ทดลองยา แถมบริษัทแห่งนี้ยังใช้เส้นสายในการได้รับใบอนุญาตในการทดลองครับ และในตอนกลางคืนวันที่ฝนฟ้าคะนอง อยู่ๆมนุษย์ทดลองนั้นก็ได้โผล่ขึ้นมาจากหลุม และในคืนเดียวกันบนถนนที่ป่าเปี่ยวอ้างว้าง ได้มีคนเอาตะปูเรือใบมาวางไว้ที่ถนนครับ อยู่ๆก็มีรถคันหนึ่งแล่นผ่านมาและเหยียบเข้าทำให้ยางเกิดระเบิดขึ้น ก่อนที่รถคันนั้นจะพุ่งชนเข้ากับราวสะพาน เพียงไม่กี่นาทีหลังเกิดเหตุก็ได้มีรถลากวิ่งผ่านมา จะเรียกว่าวิ่งผ่านมาไม่ได้หรอกครับ คงจะจอดรออยู่แถวนั้นนั่นแหละ เขานั้นก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรครับ ก็ได้จากการลากรถที่เกิดอุบัติเหตุไป ส่วนคนขับนั้นก็ดูอาการงงๆครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น รู้ตัวอีกทีใบสรุปค่าใช้จ่ายในการซ่อมมันก็สูงถึง 1,400 ดอลลาร์ คนขับรถนั้นก็รู้สึกทันทีครับว่าโดนโกงแน่ๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ เพราะในที่นี้ก็มีแต่พวกของเขา จะให้ถอดอะไหล่คืนก็คงไม่มีที่จะไป แถมครอบครัวนี้ยังพูดเกี่ยวกับอะไรฆ่าๆฝังๆ และไม่ต้องสนใจเพื่อนบ้านอีก ใครได้ยินอย่างนี้ก็ต้องหนีแหละครับ ส่วนมนุษย์ทดลองนั้น หลังจากที่เขาโผล่ออกมาจากหลุมแล้ว เขาเดินมาทางถนนเรื่อยๆ เขาพยายามจะกินสองผู้หญิงแก่ แต่ก็ดูเหมือนว่าไม่มีใครตกใจหรือสงสัยอะไรเลยครับ เพราะคิดว่าเขาเป็นแค่คนเมา แถมยังเป็นซอมบี้ที่เสียชาติเกิดอีก พอโดนเด็กบูลลี่เอาหินขว้าง และยังวิ่งไล่จับเด็กมาได้อีกครับหนีจากเด็กมาได้มันยังไม่พอ ยังมาเจอหมาตัวใหญ่ เขาพยายามขู่แข่งกับหมา แต่สุดท้ายก็โดนหมาวิ่งไล่กัดจนต้องรีบวิ่งหนี เท่านั้นมันยังไม่พอครับ เขาได้มาซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ได้มีกลุ่มคนแก่ที่เล่นไพ่อยู่แถวนั้นมาเจอ เขานั้นพยายามทำหน้าน่ากลัวใส่คนแก่ แต่คนแก่นั้นก็ดูเหมือนจะไม่กลัวเลย เพราะว่าคนแก่นั้นได้เอาที่ปั๊มชักโครกตีใส่เขาแบบไม่ยั้งครับ แต่สุดท้ายซอมบี้ก็ได้เป็นซอมบี้อย่างสมใจ เพราะเขาก็ได้กัดคนแก่ได้ครับ เมื่อได้เลือดมันก็ยิ่งคึกคะนองครับ เขาได้รีบวิ่งตรงมาหาแฮกูล แต่ดูเหมือนว่าหญิงสาวจะไม่ค่อยสนใจอะไรเลย แถมยังเตะพาหมาเขาอีก ซอมบี้ถึงกับต้องหยุด หยุดแบบไม่มีอะไรกั้น ยิ่งไปกว่านั้น โจทก์เก่าของเจ้าซอมบี้นั้นก็ได้วิ่งตามมาครับ นั่นคือหมาตัวใหญ่สีดำทำให้ตอนนี้ทั้งแฮกูลและเจ้าซอมบี้ก็ต้องวิ่งเอาชีวิตรอดจากเจ้าหมาตัวใหญ่ครับ พวกเขาวิ่งมาเจอมินกูลพี่ชายของแฮกูลทำให้เจ้าซอมบี้นั้นเปลี่ยนเป้าหมายทันทีครับ เขาพยายามวิ่งไปกับมินกูลทำให้มินกูลนั้นต้องวิ่งหนี แต่ในขณะที่วิ่งหนีอยู่นั้นแฮกูลเกิดสะดุดล้มครับทำให้เจ้าซอมบี้พยายามวิ่งตรงมาหาเธอ แต่อยู่ๆก็มีรถยกคันเดิม พุ่งตรงใส่เจ้าซอมบี้จนกระเด็นตกข้างทาง แต่เขาก็ไม่เป็นไรหรอกครับ แถมยังต้องวิ่งหนีหมาต่อ ส่วนคนแก่ที่โดนกัดนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ เขานั่นคือพ่อใหญ่แห่งปั๊มน้ำมันนี้นั่นเอง และด้วยความหิวเจ้าซอมบี้นั้นตรงมาที่ปั๊ม และจากการกินสัตว์เลี้ยงของแฮกูล และเมื่อพ่อแก่แห่งปั๊มน้ำมันมาเห็น ก็ถึงเวลาเอาคืนครับ เขานั้นได้เปลี่ยนจากที่ปั๊มชักโครกมาเป็นพลั่ว เขานั้นกระหน่ำตีไม่ยั้งอีกเช่นเคย และแฮกูลนั้นได้วิ่งไปตามทุกคนให้ลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น และเมื่อจองกูลเห็นเขาได้รีบวิ่งตรง และกระโดดถีบขาคู่ใส่เจ้าซอมบี้ มันทำให้เจ้าซอมบี้นั้นกระเด็นไปถูกเหล็กเสียบซะจนมิดด้ามและในระหว่างที่ทุกคนนั้นตกใจเกี่ยวกับภาพที่ได้เห็นและทุกๆคนนั้นคิดว่าคนที่เขาถีบนั้นตายไปซะแล้วแต่ไม่ใช่ครับเพราะว่าเจ้าซอมบี้นั้นค่อยๆขยับตัวออกมาทำให้ทุกคนนั้นยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ทุกคนได้วิ่งออกมาจากโรงเลี้ยงสัตว์ของแฮกูลและมันทำให้พี่ชายคนโตอย่างมินกูลรู้ได้ทันทีครับว่านี่คือซอมบี้เขาได้เปิดคลิปจาก Train to Busan ให้ทุกคนนั้นได้ดูและมันทำให้ทุกๆคนนั้นถอยออกห่างจากพ่อเฒ่านำจูที่ถือกระทะอยู่นั้นไม่ต้องสนใจอะไรหรอกครับเขาฟาดกระทะเต็มไปที่หัวของพ่อเฒ่าแล้วก็จับขังไว้ในรถบ้านและล็อกอย่างแน่นหนาเพราะว่าเขานั้นถูกกัดมาในตอนเช้ามินกูลพยายามบอกทุกคนเกี่ยวกับเหตุการณ์และซอมบี้พร้อมทั้งบอกวิธีจัดการในการฆ่าพ่อเฒ่าทิ้งซะใครมันจะไปฟังล่ะครับโดแถมโดนด่าว่าเป็นลูกเนรคุณอีกต่างหากในตอนเช้าหมอเฒ่าเหมือนจะกลายร่างครับเขาได้ออกมาจากรถบ้านทางซันรูฟเขานั้นได้เดินตรงขึ้นไปบนบ้านไปนั่งที่โต๊ะตัวเดิมเพื่อจะกินข้าวทุกคนในบ้านนั้นหยุดนิ่งทันทีครับในมือของนำจูนั้นกำกระทะไว้แน่นและเมื่อพ่อใหญ่นั้นกำลังอ้าปากมินกูนั้นเอาขวดทุบหัวพร้อมทั้งต่อยเข้าไปทันทีครับทำให้จองกูนั้นต้องไล่มินกูออกจากบ้านด้วยความเนรคุณนั่นเองครับแฮกูนได้มาดูซอมบี้อีกครั้งหนึ่งและเจ้าซอมบี้สุดหล่อตัวนี้มีชื่อว่าจองบีและดูเหมือนว่าจองบีนั้นจะหิวเป็นอย่างมากครับเขาได้ซัดกระหล่ำปีเกือบหมดหัวส่วนนำจูนั้นคิดวิธีรอดของตัวเองได้เธอได้หยิบครีมแล้วตรงมาที่จองบีและเสียงโหยหวนก็เกิดขึ้นครับแต่เป็นเสียงโหยหวนของจองบีผู้ที่เป็นซอมบี้นะในส่วนของพ่อใหญ่ที่ได้รับเชื้อจากจองบีเขานั้นก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าเพิ่มขึ้นยิ่งไปกว่านั้นมันทำให้เขารู้สึกหนุ่มขึ้นอาจจะไม่รู้สึกเพียงคนเดียวครับเพราะทุกๆคนนั้นก็รู้สึกเช่นกันจนต้องมาถามเคล็ดลับว่าทำยังไงมันเพิ่งหนุ่มขึ้นมันทำให้ความโกรธที่โดนกัดนั้นหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยครับมันดุกผู้ใหญ่ของบ้านได้วิ่งตรงเข้ามาชมจองบีว่าทำให้เขานั้นดูดีขึ้นแถมเพื่อนของมันดุกก็ตรงมาที่บ้านทุกคนเพื่อจะถามว่าเคล็ดลับยังไงทำให้เขานั้นดูดีขึ้นหนุ่มขึ้นทุกคนพร้อมทั้งเสนอเงินและของกำนัลมากมายครับและเมื่อมันดุกกำลังพาทุกคนไปหาจองบีเขาก็ได้พบว่าตอนนี้จองบีหายไปแล้วเป็นฝีมือของมินกูนั่นเองครับที่ได้รู้สรรพคุณของจองบีว่าทำอะไรได้บ้างเขานั้นได้ขโมยรถพร้อมทั้งตัวจองบีมาแต่คนทำชั่วยังไงก็ยังไม่ชนะในตอนนี้ครับเพราะว่าจองบีนั้นถูกพบโดยตำรวจส่วนมินกูจอมแสบนั้นก็ถูกตำรวจจับมาที่สถานีตำรวจครับตำรวจได้เปิดเทปที่ปิดปากจองบีไว้และพบว่าเขานั้นไม่มีฟันแม้แต่ซีกเดียวมินกูลพยายามบอกตำรวจว่าเขานั้นไม่ใช่มนุษย์เขาคือซอมบี้แต่ใครจะไปเชื่อล่ะครับเรื่องพันนี้มานดุกและทุกคนในครอบครัวได้ตรงมาที่สถานีตำรวจเพื่อช่วยลูกของเขาลูกที่ไม่ใช่มินกูนะมานดุกได้บอกกับทุกคนครับว่าลูกชายคนโตของเขานั้นชื่อว่าจองบีใช่ครับซอมบี้จองบีนั่นเองมองเหยียบไปสักหนึ่งดอกเมื่อจองบีนั้นกลับมาถึงบ้านเขายังถูกมัดไว้ที่โรงเลี้ยงสัตว์เหมือนเดิมครับเขานั้นได้ของชอบนั่นคือหัวกะหล่ำแต่ดูเหมือนว่าอาการเบื่อหายจะเกิดขึ้นทำให้แฮกุนนั้นได้ราดซอสมะเขือเทศให้เขาซอสมะเขือเทศมันเป็นสีแดงเหมือนเลือดทำให้อาการหิวของจองบีนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับและเขานั้นก็กัดมันแต่ก็กัดไม่ได้ครับเพราะจองบีนั้นไม่มีฟันมันทำให้ทุกอย่างนั้นได้จบสิ้นกันไปทันทีครับหนทางแห่งความร่ำรวยและการพักผ่อนของมันดุนั้นเริ่มจะริบหรี่ทันที แต่ทุกหนทางนั้นมีทางออกครับเพราะว่ามันดูเองก็รู้ว่าเพื่อนของเขานั้นมีฟันปลอมเขาได้จากการใส่ฟันปลอมให้กับจองบีและก็ซอสมะเขือเทศแสนอร่อยที่ราดไว้บนแขนและการทดลองยาโดปกลุ่มใหญ่ก็เกิดขึ้นผ่านไปทีละคนสองคนและในตอนเช้าทุกคนที่ถูกจองบีกัดไม่ว่าจะเป็นคนที่นั่งรถเข็นคนที่ไม่มีแรงจะเดินหรือคนแก่หนังเหี่ยวยังไงก็กลายเป็นคนที่มีแรงมหาศาลฟิตขึ้นปึงปังขึ้นแถมไม่ต้องใช้รถเข็นในการเดินอีกต่อไปแบบที่วิ่งแข่งกับโบก็อาจจะชนะก็ได้แต่ก็เกิดเรื่องเช่นกันครับเพราะว่ามารดุนั้นดันขโมยเงินที่เก็บสะสมมาไปจนหมดเพื่อที่จะไปฮาวายส่วนมินกูลนั้นก็พยายามจะขโมยจองบีไปอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้มันไม่สำเร็จครับเพราะทุกคนนั้นเข้ามาขวางไว้และมันทำให้แฮกูลนั้นพาจองบีมาเที่ยวและนี่มันอาจจะเป็นสวรรค์ของเขาเลยเพราะมันคือสวนกะหล่ำปีจองบีนั้นมีความสุขเป็นอย่างมากคราวนั้นได้กินกะหล่ำปีแบบไม่อั้นแล้วนี่มันเป็นซอมบี้จริงๆเปล่าวะเนี่ยแฮกูลได้ถามขึ้นมันทำให้จองบีนั้นหยุดชะงักไปสักพักหนึ่งก่อนที่เขาจะกินกะหล่ำปีต่อแต่ในเมื่อจองบีไม่พูดแฮกูลจึงได้เอากะหล่ำปีออกจากปากพร้อมทั้งบอกว่าถ้าไม่พูดก็ไม่ต้องกินและฉากวิ่งแบบหนังอินเดียก็เกิดขึ้นบวกหนังไทยอีกนิดนึงนะครับมีฉากล้มทับกันแฮกูลและจองบีนั้นได้จ้องตากันโดยมีกระหล่ำปีขวางกั้นในระหว่างกำลังจ้องตากันอยู่นั้นลูกถีบขาคู่นั้นก็ได้ตรงมาที่จองบีอีกครั้งหนึ่งพวกชาวบ้านได้รวมกลุ่มพร้อมทั้งอาวุธครบมือเดินตรงมาที่ปั๊มครับครอบครัวกูลนั้นคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากการหลอกลวงชาวบ้านของคุณพ่อเขาแต่จริงๆแล้วทั้งหมดนี่คือลูกค้าครับใครๆก็อยากหนุ่มขึ้นมีแรงเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นต่อแถวเลยครับและการกัดเปลี่ยนชีวิตก็เริ่มขึ้นและคนนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนนั้นมาจากทั่วทิศทั่วแดนเพื่อจะมาโดนจองบีกัดถึงขนาดต้องจ่อคิวจองตั๋วและเมื่อความนิยมเพิ่มขึ้นอุปกรณ์ต่างๆก็ได้เพิ่มขึ้นครับนอกจากจะมีการต่อคิวจองตั๋วแล้วก็จะมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและจากที่บีบซอสมะเขือเทศก็กลายเป็นอุปกรณ์ในการเหยียบแทนเมื่อผลประกอบการดีขึ้นจองบีก็ได้รับโบนัสไม่ว่าจะเป็นรถบ้านและฟันปลอมอันใหม่ยิ่งไปกว่านั้นแฮกุลพาจองบีมาตัดผมเสริมหล่อและความเปล่งประกายนั้นก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นหล่อเทียบชั้นดาราได้เลยแหละครับนอกจากนั้นจองบียังได้ทำงานช่วยคนในปั๊มและปั๊มน้ำมันที่เคยซบเซานั้นก็ได้กลับมาเปิดกิจการอีกครั้งหนึ่งครับในระหว่างที่กินข้าวกันดูเหมือนว่าทุกคนนั้นจะจับได้ว่าแฮกุลนั้นนายชอบจองบีซะแล้วมินกุลนั้นก็ยังไม่เลิกครับที่จะพยายามพาจองบีนั้นไปเป็นตัวทดลองให้กับบริษัทในด้านของตำรวจนั้นก็ไม่เลิกเช่นกันครับพยายามหาว่าจองบีคือใครส่วนคนในหมู่บ้านที่โดนกัดไปนั้นอยู่ๆก็เริ่มมีอาการแปลกขึ้นทุกคนเริ่มร้อนและทุกคนพยายามมาตากแอร์เพื่อหาความเย็นระบายความร้อนครับแฮกุลนั้นถูกบูลลี่จากชาวบ้านโดยเธอนั้นเกิดมาและแม่ของเธอนั้นได้เสียไปทันทีชาวบ้านเรียกเธอว่ายายมาตุค่าเธอได้เล่าเรื่องนี้ให้กับจองบีฟังและแฮกุลนั้นตัดสินใจครับที่ให้จองบีนั้นหนีไปจากพวกของเธอเพราะเธอนั้นไม่อยากให้จองบีนั้นถูกทดลองแฮกุลได้แพ็คกระเป๋าโดยเอากระหล่ำปีใส่กระเป๋าและเอาซอสมะเขือเทศใส่ไปด้วยพร้อมทั้งไล่เขาไปไม่ให้ตามเธอกลับมาแต่มินกูนั้นก็ได้มาเจอจองบีจนได้ครับเขาได้พาจองบีไปที่ท่ารถเพื่อจะซื้อตั๋วไปโซ มินกุได้ไปซื้อน้ำที่ร้านค้าแต่พ่อค้านั้นไม่หันมาหาเขาแต่พ่อค้านั้นกำลังยืนและไฟกำลังไหม้มือของเขาอยู่ที่งานแต่งเจ้าบ่าวนั้นได้จูบกับเจ้าสาวแต่ดูเหมือนว่าการจูบนี้จะไม่ค่อยธรรมดาสักเท่าไหร่และคนที่เคยโดนจอมบีกัดก็เหมือนว่าจะกินแต่เนื้อสดยิ่งไปกว่านั้นโทรศัพท์ทุกสายโทรมาที่สถานีตำรวจว่ามีเหตุคนทะเลาะกันและมินกุก็ได้เห็นกับตาของเขาครับก็ได้เกิดซอมบี้ระบาดแล้วส่วนที่งานแต่งทุกคนก็ได้พยายามไล่ล่าคนที่ยังไม่เคยโดนกัดและมันได้ลามขึ้นไปทั่วเมืองครับซอมบี้ผู้หิวโหยแต่สมองพยายามจะไล่กัดทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่มีซอมบี้ตัวหนึ่งได้มาที่ปั๊มซอมบี้ตัวนั้นพยายามเข้าโจมตีเฮกุลและเมื่อเธอร้องขึ้นจองบีนั้นได้ยินครับแต่ก็คงไม่ต้องถึงมือจองบีหรอกเพราะว่านำจูนนั้นได้ฟาดเขาล้มลงไปก่อนที่ซอมบี้ฝูงใหญ่จะมาถล่มปั๊มและกระทะพิทักษ์โลกก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเช่นกันครับและมันมาพร้อมกับการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ผ่านคู่มือการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้พวกเขาพยายามหาของป้องกันตัวและอาวุธที่ใช้ต่อสู้กับซอมบี้มินกุลพยายามโทรบอกตำรวจว่าเกิดเหตุฝูงซอมบี้ไล่กัดคนแต่ก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับในตอนนี้ทั้งเมืองเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้มินกุลพยายามหนีออกมาและเขาก็มาถึงจุด drop รถจนได้เขาได้ขับรถตรงไปที่ปั๊มน้ำมันเพื่อช่วยน้องสาวของเขาแต่ที่ปั๊มน้ำมันในตอนนี้ซอมบี้ได้ครอบครองพื้นที่ทั้งหมดไว้หมดแล้วครับแต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือทั่วประเทศไม่มีใครรู้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้และในขณะที่ทุกคนกำลังทะเลาะกันว่าใครนั้นเป็นคนผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ฝูงซอมบี้ก็ได้ยินเสียงแล้วค่อยๆขึ้นมาข้างบนพวกเขาจึงต้องรีบหนีออกมาและอยู่ๆก็ได้มีพระเอกขี่รถขาวมาช่วยพวกเขานั่นคือมินกุลนั่นเองมินกุลนั้นมากับปืนกล DIY นั่นคือพลุนั่นเองครับแต่เขานั้นดันยิงอยู่บนปั๊มน้ำมันถึงแม้ว่าปืนกลนั้นจะหยุดไปแต่ว่ารถที่มินกุลนั้นขับมามันคือรถขนพลุครับสะเก็ดไฟได้ตกลงไปที่พลุและพลุแต่ละลูกแต่ละลูกนั้นถูกจุดขึ้นฟ้ามันเป็นภาพที่สวยงามแต่ก็เป็นความบรรลัยอีกเช่นกันครับว่าซอมบี้แต่ละตัวนั้นได้เห็นพลุและซอมบี้ทุกตัวนั้นก็ได้พุ่งตรงมาที่ปั๊มน้ำมันนำจูนั้นดูเหมือนว่าเธอจะเจ็บท้องใกล้คลอดเต็มทีครับพวกเขาจึงต้องพยายามไปหาของเพื่อมาทำคลอดให้เธอและดูเหมือนว่ามินกุนั้นจะคิดวิธีออกจนได้ ว่าการที่เอาเสื้อผ้าของจองบีมาใส่น่าจะทำให้กลิ่นของซอมบี้นั้นติดและไม่ทำลายเขาชองกุลพยายามขอบคุณและพยายามบอกว่าให้ดูแลตัวเองดีๆและขอให้ปลอดภัยแต่คงได้แต่บอกตัวเองแหละครับเพราะว่ามินกูลนั้นได้เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาพันไว้รอบตัวจุงกูลแต่สุดท้ายเมื่อทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาพวกเขาก็ต้องออกมาทั้งสองคนแหละครับและดูเหมือนว่ามันจะได้ผลซะด้วยในเมื่อออกมาแล้วจะกลับไปก็กลับไม่ได้เพราะว่าแฮกูลนั้นได้ปิดประตูไปแล้วครับพวกเขานั้นได้มาถึงรถจนได้แต่ว่าดันหากุญแจรถไม่เจอแถมยังเผลอไปเปิดไฟรถอีกทำให้ฝูงซอมบี้ที่บ้าคลั่งรู้ทันทีครับว่าพวกเขาอยู่ในรถฝูงซอมบี้จึงพยายามที่จะพังรถแต่แฮกุนนั้นก็ได้ออกมาช่วยพวกเขาไว้พร้อมกับเครื่องตัดหญ้าแต่เธอก็พลาดพลั้งเสียทีจนเกิดจะโดนซอมบี้ฝูงใหญ่ขย่ำแต่จองบีนั้นก็ได้มาช่วยเธอไว้จนได้ครับและจังหวะมันได้พอดีซอมบี้แดงก็เลยเกิดขึ้นเพลงพร้อมแสงไฟพร้อม แดนสิครับและจองกุลนั้นยังคิดได้ว่ากุญแจรถของเขานั้นอยู่ข้างบนปั๊มเขาจึงได้พยายามขึ้นไปเอาแต่ซอมบี้แดนนั้นก็ได้จบลงครับเพราะว่าไฟมันช็อตจนทำให้เครื่องนั้นดับลงความซวยยิ่งไปกว่านั้นก็คือจองกูลดันเหยียบเศษกระจกจนทำให้ฝูงซอมบี้นั้นตรงมาที่เขาซวยซ้ำสองขึ้นไปอีกเมื่อนำจูนนั้นดันคลอดเสียแล้วทำให้ฝูงซอมบี้เปลี่ยนทิศทางตรงมาหานำจูนที่รถบ้านทันทีและคนที่คอยปกป้องรถบ้านนั่นคือแฮกุลพร้อมกับเครื่องตัดหญ้าของเธอในตอนนี้เหมือนทุกคนนั้นจะจนมุมจองกุลนั้นได้ถูกซอมบี้ฝูงใหญ่ลุมถึงแต่เขาก็ยังสามารถปากุญแจมาให้มินกุลจนได้จองกุลนั้นได้ถูกซอมบี้ลากเข้าไปภายในบ้านจนตอนนี้ไม่เห็นเขาแล้วส่วนมินกุลก็พยายามลากรถบ้านและเขาก็ได้ถอยหลังมาชนหัวจ่ายน้ำมันจนน้ำมันมันพุ่งออกมาจองบีได้พยายามปกป้องแฮกุลโดยเขานั้นไม่ยอมขึ้นรถบ้านไปด้วยเขาคอยคุ้มกันไม่ให้ซอมบี้แม้แต่ตัวเดียวเข้าไปหาแฮกุลและดูเหมือนว่าจองบีนั้นเขาจะเริ่มมีความรู้สึกเขาพยายามเรียกชื่อแฮกุลทำให้ฝูงซอมบี้พุ่งตรงมากัดเขาจองบี้ได้ใช้ความพยายามครั้งสุดท้ายในการจุดไฟแช็กและโยนเข้าไปใส่ปั๊มน้ำมันทำให้ปั๊มน้ำมันนั้นเกิดระเบิดขึ้นพวกของแฮกุลได้ขับรถออกมาเรื่อยๆและจองกุลที่หนีมาได้เขานั้นถูกกัดครับและเขานั้นได้กลายเป็นซอมบี้รถของพวกเขานั้นหยุดอยู่ที่หน้าอุโมงค์แล้วอยู่ๆก็มีคนค่อยๆเดินออกมาจากอุโมงค์แล้วร้องคำว่าอาโลฮาและใช่ครับนั่นคือพ่อใหญ่ที่โดนกัดคนแรกแต่ดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่เป็นอะไรเลยข่าวในวิทยุนั้นก็ได้ดังขึ้นครับเกี่ยวกับสถานการณ์อันเลวร้ายที่เกิดขึ้นไวรัสได้ระบาดไปทั่วเกาหลีและในตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งประเทศจะอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินและดูเหมือนว่าความหวังเดียวที่ประเทศนี้จะรอดมีเพียงแค่พ่อของพวกเขาเท่านั้นครับเพราะดูเหมือนว่าพ่อของพวกเขานั้นจะมีภูมิคุ้มกันโรคทำให้มินกุลนั้นเกิดรักพ่อของเขาทันทีเลยแต่คงจะดีใจด้วยกันไม่นานหรอกครับเพราะซอมบี้ฝูงใหญ่ได้ออกมาจากอุโมงค์และหลังจากนั้น6เดือนพวกเขาก็ได้ผลิตวัคซีนจนได้พวกเขาได้แจกวัคซีนฟรีให้กับทุกๆคนครับและพวกเขาคือความหวังสุดท้ายของมวลมนุษยชาติจะว่าพวกเขาก็คงไม่ถูกหรอกครับต้องบอกว่าพ่อพวกเขามากกว่า แต่ก่อนจองบีทำยังไงพ่อของเขาก็ต้องทำเช่นกันครับพ่อของพวกเขาก็ต้องค่อยๆกัดแขนซอมบี้ไปทีละตัวทีละตัวเพื่อเป็นการแจกวัคซีนให้กับทุกๆคนและที่สำคัญไปกว่านั้นจองบีนั้นไม่ได้ตายเขายังสามารถกลับกลายมาเป็นคนปกติจากวัคซีนที่ได้รับและเรื่องทั้งหมดก็จบลงในขณะที่พวกเขากำลังต้อนซอมบี้ให้เข้าแถวเพื่อโดนพ่อของเขากัด ถ้าหากใครชอบหนังเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ